สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดเราจะมานำเสนอเมนูไข่ยัดใส้ หรือว่าไข่ห่อผัก เมนูนี้เหมาะสำหรับเด็กๆ พ่อแม่ผู้ปกครองที่บ้านทำให้เด็กทานได้นะคะ เด็กจะได้ทานผักด้วยค่ะ อุปกรณ์ก็มี ไข่4 ฟอง เราจะทำเป็น2ห่อ ผักก็มีแครอท มีข้าวโพดอ่อน มีแตงกวา มี มะเขือเทศ ต้นหอม หรือว่าใครชอบผักอย่างอื่นจะใช้อย่างอื่นเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงก็มี ผงปรุงรส ซีอิ๊ว กระเทียม น้ำตาล แล้วก็มีน้ำมันพืชสำหรับเอาไว้ทอดค่ะ เดี๋ยวเรามาแปลสภาพของผักก่อนนะคะ มาแปรรูปเป็น ผักเราจะหั่นเป็นชิ้นเป็นเต๋าชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อจะเหมาะกับการทาน เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราจะหั่นต้นหอมก่อนนะคะ หั่นฝอยๆค่ะ ผักทุกชนิดเราต้องล้างก่อนนะคะ ล้างก่อนที่จะเอามาหั่นค่ะ ต่อไปข้าวโพดอ่อนนะคะ หั่นเป็นแว่นๆค่ะ
เด็กด้วย
แตงกวาเราจะปอกเปลือกก่อนนะคะ ปอกเปลือกก่อนที่จะเอามาหั่นค่ะ
ไม่งั้นจะขม
ค่ะ ขมแล้วมันก็แข็งเด็กจะไม่ชอบทานค่ะ ต้องปอกเปลือกก่อน ผ่าครึ่ง แล้วก็หั่นค่ะ
ให้ชิ้นเล็กๆและเด็กได้กินง่าย
ค่ะ ต้องชิ้นเล็กๆเด็กจะได้ทานง่าย ต่อไปมะเขือเทศนะคะ
หั่นเช่นเดียวกัน
ผ่าครึ่งค่ะ ผ่าครึ่ง อันนี้ปอกก่อนนะคะ ไม่ปอกหน่อยนึง ค่ะ เสร็จแล้วมะเขือเทศเอาเม็ดออกแล้วเราก็หั่นเป็น ชิ้นๆเล็กๆค่ะ ชิ้นเล็กๆเด็กจะได้ทานง่าย
ใส่มะเขือเทศมันจะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆนิดๆ
มีประโยชน์ต่อเด็กด้วยค่ะ
ทำให้ผิวสวย
เละ
อันดับสุดท้ายคือแครอทนะคะ
ทำไมไม่ปอกเปลือกก่อน
ปอกค่ะ แครอทต้องปอกเปลือกก่อนค่ะ
เมนูนี้ต้องเล่นสีสันนิดหน่อย
ค่ะต้องมีสีสันค่ะเด็กจะได้ชอบ ปอกเปลือกเสร็จก็ผ่าครึ่งค่ะ แล้วก็หั่น
เป็นแว่นๆเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะเป็นชิ้นเล็กหน่อย เด็กจะได้ทานง่ายค่ะ
อันนี้เหมือนบ้าน
ผักที่เราจะใช้ผัดเราเตรียมพร้อมแล้วนะคะหั่นเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ก็พร้อมที่จะผัดแล้ว ค่ะผัดอันดับแรกก็คือต้องใช้กระเทียมนิดนึงค่ะ กระเทียมผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะ
เสียงดัง
กระเทียมพร้อมผัดแล้วค่ะ เราจะเริ่มผัดแล้วนะคะ
แม่เจ็บแล้ว
ตั้งกระทะ
ตั้งกระทะร้อนแล้วนะคะน้ำมันใส่เลยค่ะ
น้ำมันเยอะเปล่า
น้ำมันไม่ต้องเยอะอะค่ะเดี๋ยวเราก็ตักเอาของเยอะหรือเปล่า ใส่กระเทียมเลยค่ะมันเริ่มร้อนแล้ว คั่วกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ตอนนี้กระเทียมเหลืองแล้วนะคะเหลืองหอมแล้วเราจะใส่แครอทลงไปก่อนค่ะเพราะแครอทมันจะสุกยากกว่าอื่นแล้วก็ใส่แครอทลงไปก่อนค่ะ ผัดแครอทสักพักนึงนะคะพอมัน ออกสีส้มๆเหลืองๆแล้วก็ใส่ ข้าวโพดอ่อนค่ะ ใส่ที่ มันสุกยากก่อนนะคะตัวแข็งๆสุกยากเราต้องใส่ไปผัดก่อนค่ะ ตามด้วยแตงค่ะแตงกวาใส่ลงไปเลยค่ะ แตงกวากับมะเขือเทศนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสค่ะ
ใส่ผงปรุงรส
ผงปรุงรสค่ะแล้วก็ซีอิ๊วค่ะ ซีอิ๊วประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาล1ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำค่ะน้ำก็กะประมาณเอาค่ะ
อะไร
สีสันน่าทาน
แล้วก็ชิม
ทำอะไรดูคุณตา
รสชาติโอเคแล้วค่ะ แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ใส่อันดับสุดท้ายคือต้นหอมค่ะต้นหอมใส่อันดับสุดท้ายเลยนะคะ
นี่เราผัดไส้ก่อนใช่ไหม
ผัดไส้ก่อนค่ะ ผัดไส้ก่อนแล้วค่อยทำไข่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เอาขึ้นเลย
ค่ะ
เอาขึ้นมารอ
รอไข่
ไข่รอไข่มาห่อ
ร้อนค่ะ อันดับต่อไปก็เอาไข่ค่ะโอ้ย
โอ้ แตกเลย
เดี๋ยวแม่ตอกก่อน
ไหนมือเทาะมือเทาะมือเทาะไข่ ไหนชูนิ้วดิมือเทาะไข่อ่ะ
ไข่อ่ะสู้ไหม อ่ะ อ้าว
ใช้สองฟองก่อน
ใช้สองฟองก่อนค่ะ
ตีไข่เลย
ตีไข่ให้แตกลูก
ตีไข่
<laughs> ตีไข่ให้แตกสิตีอย่างนี้ตีอย่างนี้
ได้ย่าง
ได้แล้ว
ได้แล้วมา
มาได้แล้ว ตั้งกระทะร้อนร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะนี่น้ำมันสำหรับทอดไข่ค่ะ เราจะทำไข่เป็นแชร์ก่อนนะคะ หล่อน้ำมันให้ทั่วกระทะค่ะ
ความ
ทำไข่ให้เป็นแพรนะคะ
ให้แพ้ให้วงใหญ่หน่อย จะได้ห่อผักได้ดี ไข่ยัดใส้หรือไข่ห่อผัก
จะยัดจะห่อก็ได้ค่ะเหมือนกัน รอให้ไข่เหลืองก่อนนะคะ นี่เราจะไม่ตักไข่นะคะ แต่รอให้ไข่สุกค่ะ โอเค ไข่ได้แล้ว
เหลืองได้ที่แล้ว
ที่แล้วค่ะ
แบ่งผักที่ผัดเมื่อสักครู่
ค่ะ ใส่เลยค่ะ เราจะทำเป็น2แพรก็แบ่งครึ่งค่ะ ให้เท่าๆกัน ห่อเลยค่ะ
อ้าวแต่ วางน้อยไปหน่อย หนาไปใส่หนา
ยกกระทะขึ้นนะคะ เดี๋ยวไข่ไหม้ ไข่ยัดใส้เสร็จแล้วค่ะ
ไข่ยัดใส้หรือไข่ห่อผัก
เหมือนกันค่ะ เอาห่อก็ได้ เอายัดก็ได้ ไข่ยัดใส้ของเราเสร็จแล้วพร้อมทานแล้วค่ะ เดี๋ยวให้แป้งหอมชิมก่อนนะคะ ให้แป้งหอมชิมก่อนเลย ลองตักค่ะรอแป๊บนึง
เอาคำเบลเลอร์เลย
เอาเบลเลอร์เลย
คำเบลเลอร์เลย
ให้แป้งหอมแป้งหอมลองชิม
ลองชิมดูสิอร่อยไหม
แม่ชิมมั้ย
ตักไม่ได้อะ ตักไม่ได้
ตักไม่ได้เอายัดทั้งปากเลย
เอายัดไปหมดเลย อ้ำเลย
เอาลนอีก
ได้แล้วอ้ำเลยอ้ำเลย
เอายัด กินเลย เฮ้ย
เดี๋ยวแม่ทำให้แม่ทำให้ อ้ำ
กิน
อร่อยไหม
แต่ไข่เคี้ยวเข้าไป
เรากินสองคนให้หมดเลยเนาะ โอเคไหม กินสองคนให้หมดเลย
ยังไงอ่ะ สุดยอดไหมสุดยอดยกนิ้ว
สุดยอด เมนูไข่ยัดใส้เราจะไม่แปะสูตรไว้ ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ถ้าใครจะ ทำก็ดูคลิปซ้ำๆไปค่ะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะ
เพราะว่าผักใช้อะไรก็ได้
ลองทำดูค่ะ ใช่ค่ะ ผักใช้ตามที่เราชอบหรือว่าที่เด็กชอบทานแล้วก็ดัดแปลงมาใช้ได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้
อย่าลืมกดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
กิน
มาแข่งกันกิน ของแป้งหอมหมดยัง
นอนเลย
ยังเลยเหรอ
ตัดให้หน่อยที่
ใส่ปากพร้อมกัน
รอด้วย
รอด้วยอ่ะ
เสร็จยังเสร็จยัง
ทางมาอีก
อ้าว ได้ยัง
ยังเลยแป้งหอมยังเลย
โอ้ไม่รอแล้วมั้ง
อ่ะได้แล้วหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ตาหนอมตาตอเด้
อ้ำแชะ